น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> แพทก็อยู่ในป่าอีกแล้วเด้อจ้าเด้ออันเงือดเห็ดนางรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันบ่แม่นว่าแพทเว้าเป็นได้น้องดาเอ้ยมื้อวานเอื้อยกับพาหนูย่างมานี่เห็นบ่ ย่างผ่านเบิ่งกันคักๆมันก็บ่มีมื้อนี้ย่าย่างมาเห็ดจนสิบานเบิดแล้ว สงสัยมันฮ้อนล่ะเห็ดมันมันคล้ายๆว่า มันอยู่อันใต้ใต้กาบไม้เพราะมันอันนี้มันก็ห่อแดดมันก็พ่นเลยจังซั่นนะพี่น้องไปเห็นแล้วพี่น้องจ้าบ่ได้ย่างหายากดอก ย่างมาแถวๆหม่องเก่ากับพ่อคือเก่าเห็ดกำลังเล็งออกเนาะแต่ว่าออกเป็นบางขอนบ่ได้ออกบ่สุขอนเด้อจ้าเด้อมามาเบิ่งกันงามคือเก่าล่ะแพทย์ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ฮ้องปานใดล่ะจ้ะเพราะว่า มันบ่โพดโพปานใดเนาะอ่ะเนี่ยน้องดาหนูเบิ่งเมื่อวานหนูก็ย่ายย่างผ่านก็บ่มีเด้ เห็นบ่ บ่แม่นว่าเว้าเป็นเด้อบ่แม่นว่ายายเว้าเป็นเด้อนี่เห็นบ่นี่สิเหี่ยวล่ะเมื่อวานเฮาย่างผ่านอยู่ ยังบ่เห็นแล้วเอา มันก็สิโพดโพล่ะเห็ดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> มาเด้อมาเก็บเห็ดนางรมนำแพทจ้ะมื้อนี้มาผู้เดียวพอดีนัดกับพี่พรกับพี่จอยไว้แต่ว่าพากันยกเลิก แพทก็เลยว่าว่าสั่นเดี๋ยวแพทไปย่างหาแถวบ้านเด้อจ้ะพี่พรจ้าจ้าน้องแพทแล้ววะ นี่ มาเด้อจ้ะมาเก็บเห็ดนำแพท มันก็ขึ้นอยู่ได้พี่น้องนี่ หมู่บ้านย่างผ่านกับน้องอยู่บ่เห็นบ่มีเลยแหละ บ่แม่นว่าบ่บ่แนมเด้อจ้ะแนมอยู่ บ่มี สงสัยเราแบบกำลังจอๆอยู่ในทางไต่จังซั่นเฮาแนมบ่เห็นน่ะจ้ะนี่ แต่ว่าเราบ่ได้ออกหลาย เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งหม่องเก่าที่จงไว้เป็นจั่งใดแน่ๆเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องงามคือเก่าเด้อนี่ถึงมันสิแห้งเฮ็ดนานี่เป็นตากินคักเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดนาฮ้อนนี่ เพราะว่ามันแห้งดีแหมพี่น้องอีกอย่างหนึ่งทากบ่ค่อยกวนเพิ่นน่ะนะจ้ะ คันพอหลายๆก็สิได้ห้องอยู่คือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มันพอหน่อยนึงอะจ้ะ <laughs> เอาลืมให้เบิ่งเก็บแล้วลืมให้เบิ่ง โอ้ยหล่นหน่อยๆแน่ๆก็สิเอาเด้อจ้ะเด้อ นี่ ฟินคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาผู้เดียวเพราะว่ามันอยู่ไกลๆบ้านแพทย์แพทย์ก็ย่างขับรถมาจอดไว้แล้วเฮาก็ย่างเข้ามาเนาะถ้าย่างก็ไกลเติบจ้ะถ้าขับรถก็ไคอยู่ เดี๋ยวมาวนเบิ่ง รอบๆมีอีกบ่ อ๋อนี่นี่ นี่เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้ทากกินเล่นเบิดแล้วจ้ะบ่เป็นหยัง ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วจ้ะแค่นี้ละ หมายลับเฮาเนาะ <laughs> ที่จงไว้เมื่อวานจ้ะมื้อนี้บ่มีเซอร์ไพรส์หยังอีกบ่ฮะ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิสิบ่เต็มขอนอีกแน่บ่ฮะ <laughs> หมายลับของเรา แต่ว่าอีกสองสามมื้อสิมาจอบเบิ่งใหม่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเราขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่ที่แพทย์จงไว้นี่ อึ๊บโอ้ขออนุญาตยืนอย่างนี้นะว่านั่น ขึ้นมาอีกคือเก่าเห็นบ่ ขึ้นอยู่นี่ กำลังงามๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่แพทย์จะเอาไปไว้ให้แฟนเฮ็ดกระบับเนาะ นี่จงไว้มื้อวาน มื้อนึงแล้วใหญ่ได้ซ้ำนี่มันก็โอ้ยนี่ อ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจะมัน ฟินคักฟินแหน่มาเด้อมาเก็บน้ำแพทย์จ้ะ ฟินอยู่ผู้เดียวล่ะจ้ะมื้อนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องก็ได้ฟินน้ำจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กันไปเบิ่งเอาทางนี้แหละเนาะนี่ มึงเห็นบ่พี่น้องเป็นตับๆอยู่ เดี๋ยวแพทย์สิเก็บเบิ่งเด้อ อ๋อค่อยๆเฮ็ดได้หยาดแล้วพัง กำลังอ่อนๆนี่ อื้อ บ่จงไว้แล้วพอได้มาแล้วมื้อนี้พอกลัวสิได้มาอีกโอ้ยหล่นหล่นอืมเดี๋ยวไปเก็บเอา นี่จ้ะ กำลังงามๆไปตะกินคือเก่าแล้วเนาะ จะไปเอาหมองหัน อืม ใส่ละล่นไปใส่ละเห็ดข่อย อืมมันก็งามๆคือกันเลยกำลังไปตะกินเนาะอือ อือ อืม แล้วสิขึ้นอีกอยู่เด้อน่ะ งามๆพี่น้องจ๋า โอ้ยพลอยแม่ข่อยเอ้ยจะ เกิดแต่ยามใดบุนี่พี่น้องจ๋านี่โอ้ยเกือบมันเอาบ่ได้เอาได้อยู่ ไป มื้อนั้นก็ย่างผ่านอยู่กับเอ่ยพร ให้แพทย์เบาซะเถอะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นขึ้นน้ำก้นเฮา เกือบแม่นบ่ได้โอ้ย ได้อยู่คือเก่านี่ ได้อยู่จ้ะนี่ มันมันมัน มันขาดน้ำซื่อๆนี่แต่ว่าดอกยังแบบนี่ บ่เน่าเด้อจ้ะเด้อ สีสีแห้งๆแน่หน่อยนึง แต่ว่า เอาได้จ้ะนี่ นี่ พอเฮาไปแช่ตู้เย็นตัดเครื่องตัดขาแช่ตู้เย็น ถือน้ำนี่ฟื้นซื่นกอกดอกได้นี่ ซื่นมองกล้องเลยนี่พี่น้องจ๋า อืม ลักออกเนาะมื้อนั้นข่อยย่างอยู่ข่อยก็บ่เห็นเจ้าถ้าข่อยเห็นข่อยก็สิฟ้าวมาเอาเจ้าแหละ แต่เพิ่นก็ถ่าอยู่นี่เนาะได้อยู่พี่น้องงามอยู่เห็นบ่ สวยสวย อืมนี่ อืม จ้ะสวยจริงๆสวยงามมากเลยนี่แห้งแห้งเขาไปตากแห้งตากแห้งเอา แช่น้ำเอาก็ได้คือกันจ้ะ ที่เพิ่นแห้งแล้วเนาะ เพราะว่าลางเทื่อแพ้ก็ยังได้ตากแห้งไว้อยู่น่ะนะ บางน้อง บ่ทันมาก็ตากแห้งไว้ให้น้องสาว บัดนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้มาเก็บเองเลย ได้เห็ดสดๆไปกิน ฟินโอ้ยข้างในน่ะเน่าแล้วจ้ะ ตัวนี้ อืม โอ้ยพี่น้องโอ้ยตำแหน่ตอดแพท ไป เดี๋ยวได้ขออนุญาตหักออกก่อนเอ้ย ตอดตอด <laughs> อื้อปวดได้บัดนี้ ปวดนึบๆเลยได้บัดนี้เห็นแล้วใส่ตอดเท่านี่ นี่จ้ะ บ่พี่น้องนี่ งามๆตัวนี้เขาก็ปัดปัดเอาเนาะ เออนี่อีกตัว เดี๋ยวไปเบิ่งฟังนั่นสิมีบ่เนาะ โอ้บักโง่บักแตง นี่จ้ะ อันนี้อันอ่อนๆอยู่กำลังออกตัวนี้ บ่นึกว่าเราสิออกขึ้นได้นี่เพราะว่าแพทย์บ่เคยได้จักเทื่อขอนนี่เว้าซื่อๆเด้อ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็นหยังบ่ ห้อยห้อย ห้อยอันนี้กิน ห้อยอันนี้กินหรือห้อยกวางกินหรือห้อยอันคนเอาดอกบ่ฮู้จ้ะนี่ เบิ่งพี่น้องจ๋านี่แต่แพทย์คิดว่าสิเป็นน่าสิเป็นห้อยกวางไอ้ห้อยแมงอันนั้นกินมากกว่าโต๊ะถากอะแม่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เต็มเลยจ้ะนี่เต็มเลย ป๊าดถ้าได้ขอนนี่ติ <laughs> เอาเมื่อบ่ไหวอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจุแบบจิ้งจกสิบโตเลยแนมมาเห็นแต่ไกลเลยมื้อนั้นแพทย์ได้แค่สองสามดอกมองนี่ มื้อนี้แพทย์ก็เลยว่าเอ๊ะจอดรถแนมมึงก่อนนะมันเป็นจังได แนมมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่แรก ย่างมาซองมึงซื่อๆแนมมาไกลๆ บ่เอาเครื่องไม้เครื่องมือ แนมเห็นดอกเห็ด ต้องฟ้าวย่างกลับไปพี่น้องไปเอาเครื่องมือเบิ่งเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งซอยแพทย์เด้อเห็นดอกเห็นน้ำแพทย์บ่ นี่ มื้อนั้นนี่แพทย์เห็นแค่ดอกสองดอก อุ้ยตายแล้ว พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ ไล่ไปแต่นี่เด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวสิพาค่อยๆไล่ไปเด้อ นี่ มื้อนั้นเห็นหม่องใดบุนี่น้อยๆนี่เบิ่งจ้ะนี่ ทางนี้นี่เฒ่าแล้วนี่นี่ทางนั้นก็อู้ตอนนั้นเจ้าก็เหี่ยวเฒ่าเบิด ลายไปเลยเด้อนี่เด้อนี่ นี่ฮักก็เกิดก็มีเห็นบ่นั่น ตาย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 พี่น้องพูดน่ะเหี่ยวเฉาแล้วก็มี เอาเบิด สิเหี่ยวสิเฉาได้ก็เอาเบิดจ้ะ ปาดมาเด้อขวัญเอ้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยแพทนะจ้ะนี่ ปาด เบิ่งเด้อพูดนะพูดนะ พูดนะเต็มอยู่ อุ้ยหมานอีกแล้ว พี่น้องหมานหมานเทิงเทิงบุญอีกเด้อสิพาขึ้นไปเก็บ เก็บมองนี่ก่อน โอ้ยหมานหมานหมาน นี่ พี่น้อง เบิ่งซอยแพทนะเห็นหยังบ่พูดนะเป็นตับตับอยู่โอ้ยนี่กระตานี่ทายออกแล้วเด้อเพราะว่าเมื่อกี้นี่ อัน หูอยู่ว่าเห็ดหลายแน่มาเห็นแล้วสินะ แน่มาเห็นแล้วนะ ปาดที่โชคบักโม่บักแตงนี่ ปาด <laughs> พี่น้องโอ้ยมือใดกะจะแม่นนี่ โอ้ย พี่พรเอ้ย <laughs> มาเด้อมาเด้อพี่พรพี่จอย อืม สุดยอดจริงๆเลยนี่ สุดยอดแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆเลย มาเด้อมาเก็บเห็ดนำแพทเด้อจ้ะเด้อนี่ อาดนี่แล้วแล้วแห้งซื่อๆเด้อเราบ่ได้ เราบ่ได้เน่าบ่ได้หยังนี่แห้งเฉยๆเคาะแมงออกก่อนแมงตัวนี้มาคัก นี่แมงดำๆนี่พี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่นั่นแมงดำๆนั่น เจ้าคือสิงอยู่แท้ สิงกินเลยเหรอ <laughs> สิงกินกับบ่เป็นหยังแบ่งกันเริ่มแห้งแล้วนี่ถ้าบ่มาพอมื้อนี้นะ เสียดายแย่เลยอีกแล้วนี่มันก็สิแห้งไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มาพอเพิ่นเนาะ ปาดติโท ปาดนี่แม่น้องโปเต้เอ้ยอัน พี่เปาะ มาเอาเด้อจ้ะเด้อแพทไม่มีเวลาไปให้นี่เดี๋ยวแพทโทรบอกน้องโปเต้เลยแหละจ้ะ เดี๋ยว มาเอาไปกินเด้อจ้ะเด้อ แพทไม่มีเวลาไปให้เลยจ้ะช่วงนี้แพทยุ่งจริงๆเลย เพราะว่ายุ่งอยู่กับการหาเห็ดนี่แหละจ้ะ ไม่ได้ยุ่งอะไรหรอก ยุ่งอยู่ในป่าเห็ดนี่แหละ พี่น้องจ๋ามันคือสิคักโพดโพบักโมบักแตงแท้ นี่มันบักแตงโม เดี๋ยวมื้อแลงนี่จะต้มข่าไก่ให้สากิน นี่ ต้มข่าไก่ให้โอลิเวอร์กินเลย เออ นี่อ่อนๆสวยๆเนาะน้องดาเอ้ยมาเด้อล่ะเอ้ยพ่อแจ็คพอตอีกอะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวแพทสิเก็บจับมาให้เบิ่งเด้อเห็นบ่พี่น้องน้ำมือแพทนี่ นี่ มื้อวานเอ้ยบ่ได้พาแวะเบิ่ง ฟ้าวนำไปเอาแต่จุดที่ที่เอ้ยเคยได้เนาะมันก็ได้อยู่มันก็ได้ห้องคือเก่านั่นล่ะ อืมนั่นแห้งเหี่ยวเบิดล่ะ เอาได้เบิด แห้งเหี่ยวนี่เห็นบ่หาลังเทื่อเราแห้งเหี่ยวไปซื่อๆพี่น้อง โอ้สมาโพดโพขอนหน่อยๆนึงเนาะ ขอนน้อยๆนึงเห็ด มื้อนั้นเห็นหน่อยเดียว บ่ได้มีวี่แววว่าสิขึ้นมาอีกหลายเก็บเอาหม่องใดมื้อนั้นเก็บเอาแถวนี้ล่ะ สองสามดอกนึงนี่เดี๋ยวเด้อแพทเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ เบิ่งจิล่ะจ้ะ แนมดีๆได้อดิเนี่ยโอ้ยทางไตนี่เป็นตับๆอยู่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวเด้อแพทสิให้เบิ่งเด้อนี่เห็นบ่นั่น ทางไตน่ะเป็นตับๆอยู่เห็นบ่จ้ะเห็นน้ำแพทบ่นี่ โอ้ย โหดโพ โหดโพบักโม่บักแตงอืม พูดน่ะ ปาดอ่อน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  นี่ ปาดนี่ปีปีเอ้ย อยากกินมาเอาเด้อนี่เด้อไม่มีเวลาเอาไปให้แล้ว <laughs> อุ้ย แม่เอ้ยมาเอาไปกินเด้อ จะมาลูกเก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ดแน่ เอา กวางมาเนี่ยมึงแพทพี่น้อง กวางแล้วสิว่ามันเห็ดหยังวะ เฮ็ดหยังน้อแล้วสิว่าล่ะมาเก็บเห็ด <laughs> ไปแม่ บ่ย่านเฮาเด้ <laughs> หวงก็ได้ เพิ่นก็สิว่าเราเฮ็ดหยัง ไปเอาเดี๋ยวไปเอาเทิงๆกันก่อนน้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่ นี่ นี่อีกเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเก็บหมองหันเก็บหมอง ฟินฟินก่อน อันเก็บหมองเล่มๆเล็กๆน้อยๆที่เพิ่นแห้งไปก่อนเนาะ ที่อีกตอหนึ่ง นี่นี่พี่น้องเห็นบ่อ้อยนี่นี่ นี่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  นี่ เบิ่งติล่ะจ้ะนี่ สุดยอดอีหลีเลย มาบัดนี้มาเก็บฟินฟินกันเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋านี่ มาฟินฟินกันเลยนี่เป็นตับตับอยู่เห็นบ่ โพดโพแล้วเห็ดก็ได้เนาะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เก็บจะเก็บ เฮ้ย ฟินฟินพี่น้องจ๋า ฟินฟินเลย โอ้ย บ่น่าเชื่อ ว่าเห็ดเพิ่นสิมาออกยามนี่ ความจริงปีที่แล้วเราก็ออกกันละแพทย์บ่ฮู้ซื่อๆเนาะ แพทย์บ่ฮู้ว่าเพิ่นออก แล้วบ่ได้มาเก็บจังซี่นะ คันฮู้ว่าออกนะ บ่ได้ไปไกลดอก บาดเบิ่งเด้อเดี๋ยวแพทย์สิเอาให้เบิ่งนี่อ่อนๆพี่น้องอุ้ย ไปตาใส่ต้มยำแซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่ โอ้ยเบิ่งเด้อ พี่น้องเห็นบ่ ฟินหายฟินขาดเด้อนี่เด้อ โอ้ย ว่าเมื่อวานฟินก็กับน้องดาแล้วเบิ่งเบิ่งพุ่มเบิ่ง มื้อนี้แฮงฟินคัก บาดสินะ อุ้ย ฟินฟินฟิน บาด ฟินคักฟินแน่พี่น้องจ๋า โอ้ตัวนี้เริ่มเฒ่าแล้วจ้ะนี่ ตัวนี้เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ ไปขึ้นไปเอาเทิงๆก่อน ค่อยลงมาเอาทางใต้นี่ ละนี่ นี่ แค่ได้หน่อยเดียวนี่ โอ้ยนี่ แล้วเหี่ยวเบิดแล้วจ้ะ บอกพี่พรมาเดี๋ยวนึงยาง ยางไปเบิ่งหันนิดนึงเด้อ ยางไปได้หน่อยนึง มันมื้อนี้มาโอ้โห มันบ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะเต็มเลยอ่ะ สิฟินโพดฟินโพดแหละนี่ทางใต้เน่าเบิดเลยเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่ง เน่าก็บ่เอา นี่ เดี๋ยวอีกสองสามมื้อสิมาจอบเบิ่งอีกเลยนี่ เพราะว่า ถ้าเราได้เกิดละเราสิเกิดหลาย คือขอนนั่น นี่เน่า เน่าพี่น้อง ห้อยอันนี้กินน้ำ นั่นนะเอาไปหั่นละเนาะ เอาตัวนี้ดีกว่านี่ ฟินฟินพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บน้ำแผด ปาดมัน มันโผดโพอีหลีได้นี่ อ่อนๆงามๆเนาะ นี่แต่งามๆแล้วเพื่อสิเอามาให้เบิ่งเด้อ บ่อยากข้ามไปทางนั้นจ้ะ ข้ามไปบ่ได้ มันนั่งบ่ถนัด ถ้าเบิ่งจังสีเอานี่ ฟินคือกันนี่เห็นบ่ โอ้ย อืม โอ้ยนะ นี่ นี่นี่ มึงเราออกเด้อนี่ คือหมานค่ะแค่พี่น้อง <laughs> คุณน่ะเสียงหัวเพิ่นถ้าได้เก็บเห็ดน่ะ <laughs> โหดโพแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ดูนะจ๊ะ นี่เบิดยังรูปเบิ้ง เบิดแล้ว รัดขอนเดียว ขอนเดียวบ่เกี่ยวกับที่เก็บมาเลยได้นี่ นี่พี่น้อง เบิ้งติล่ะ โอ้ยจะแม่นงามโพดโพเนาะ อ่อนๆสละนี่ กลับไปนี่ต้องฟ้าวไปเฮ็ดเลยเพราะว่าทันทันล่อลี่ล่อนี่เทาทิม บ่งามจังสีนี่งามแห้ง บ้านเบิดแค่นั้นเลยจ้ะพี่แพทย์ว่าเดี๋ยวลงมาเอานี่ โอ้ตัวนี้เถา บ่เถาเด้อ แล้วเหี่ยวซื่อๆคล้ายๆว่ามันบ่มันบ่เน่านะพี่น้อง นี่แม่งตัวน้อยๆข้อออก ตัวนี้บ่เป็นตาเอาบ่ต้องเอา โพดโพบักโม่บักแตง กวางเมื่อกี้แล้วแนมเบิ่งแพท แพทก็ย่านแล้วอยู่แล้วพี่น้องแล้วว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแพทเลยลองเบิ่งมาแล้วเสียกมากินบ่ แพทก็เลยว่าเผื่อเพิ่นอยากกินจังซี่นะโยนให้ บ่เอาเด้อพี่น้อง แพทโยนเดี๋ยวแพทสิเอาให้เบิ่งตอนที่แพทโยนลองโยนให้เพิ่น บ่กินแล้วก็จงไว้ให้นี่บ่กินแพทขึ้นไปย่างขึ้นไปพุ่นแพททำท่าย่างขึ้นไป เราก็บ่เอานะ เราก็บ่กินจ้ะสีนี่งามคือกันเด้เนาะสีนี่ มีหลายสีขอนเดียวนี่ขาวจูนพูนอยู่สีนี่ โอ้ยพุ่นนะ นี่แพทจงไว้ให้กวางว่าลองเบิ่งว่าเพิ่นสิมากินตัวนี้เอาไว้ก่อนเด้ออย่าลืมเตือนกันเด้อพี่น้องให้มาเอา <laughs> เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะนี่ เอาไว้เอาไว้ตัวนี้ จะกลักอยู่แต่ยามใดจนว่าแห้ง เอาได้คือเก่า เอาได้เหมือนเดิม นี่ ย่างมึงดีๆแพทว่าแพทเห็นอีกอยู่นี่นะ อันนี้ เอ๊นะเห็นบ่ เอาบ่ทันเบิดเมื่อกี้นี่ว่าจกเบิดแล้ว ยังอยู่ งามก็ได้ว่าพะนะ บ้านเบิดแต่ทางพุ่นอีกอึออกคักออกแน่ออกเต็มขอน นี่ ยื่นมาทางพี่อีกนี่ กวางบ่กิน มีแต่แมงอันนี้กินนี่เห็นบ่ ห้อยเพิ่นกิน มันดีๆเพื่อทางไตมีอีก อ๋อมีอีหลี มีจริงๆด้วย เห็นบ่นี่ เก็บใส่ตะกร้าบัดนี้ เก็บใส่กระตา งามกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ยตัวนี้จะแม่นขาวจูนพูนงามคัก ตัวนี้สีน้ำตาลสีคือหนาหนาว ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมองที่เหลือไว้กับน้องเมื่อวานอีกเนาะ เต็มกระตาปอล่อพี่น้องจ๋าหมานหมาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสายตาลอยเมตรขับรถอยู่กำลังสิเมื่อถอดเสื้อแล้วเพราะว่าแพท แพทไปเอาขอนที่จงไว้กับน้องที่ว่ามันมีดอกน้อยๆอยู่บ่กี่ช่อบัดที่นี่อันย่างสวนกับพ่อลูกเพิ่นของสายเพิ่นเก็บมาแล้ว แพทก็แนมมึงในถุงแล้วอยู่พ่อแม่พี่น้องแพทก็เลยย่างไปซองเบิ่งแต่ว่ามันบ่มีแล้วเพิ่นเอาไปก็แบ่งปันกันกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ได้ถุงบักใหญ่นึงแล้วก็หาเก็บมาจากทางพุ่นนั่นแหละจ้ะแพทก็เลยว่ามันบ่มีแล้วแพทกำลังสิขับรถเมื่อถอดเสื้อออกแล้วนี่ ถอดเสื้ออันนั้นกันอันนี้ออกแล้วหันมาเห็นพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งว่าสิแม่นบ่แพทคิดว่าแม่นล่ะจักสิแม่นเฮ็ดหยังบ่ฮู้แต่ว่าแม่นเฮ็ดจ้ะไปเบิ่งนำกันเด้อ เนี่ยมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องแพทว่าแม่นแหละโอ้ย สายตาร้อยเมตรจริงๆเลย ว้ายบ่แม่นจังใดแม่นคักๆบักงามหนึ่ง แต่ว่ามันสิหลายส่ำใดแค่นั้นล่ะเอ้ย นี่ ก่อนว้ายพี่น้องนั่น เห็นบ่ แน่มาเห็นแต่นี่แหละเห็นแต่ต้นนี่อู้ยา มันแม่นคักๆเห็นบ่ แม่นอีหลีเลย นั่นเห็นบ่ โอ้ยกำลังมาสิเมื่อละได้นี่พออีกคือเก่าเนาะ ไปไป สิเมื่อแล้วยังเห็นอยู่เห็นก็เอาตัว เนาะ เกือบเท่าใส่ได้คือเก่า เออนี่ งามอยู่งามงาม ใส่ได้คือเก่าจ้ะ สวยเหมือนเดิมนี่ เออ ข่อยกำลังสิเมื่ออยู่ เจ้าก็ยังดนให้ข่อยเห็นอยู่เนาะ มาเก็บข่อยแน่มาเก็บข่อยแน่แล้วสิว่าล่ะ สงสัยพ่อลูกนั่นเมื่อแล้ว แล้วยางสามคนพ่อลูกแล้วผุนได้พ่อแม่พี่น้องแพทเบิงแพทบ่กล้าถามเพิ่นแต่เบิงส่งคือกันกับมัน มันเห็ดนั่นล่ะในถุงเพราะมันอยู่ในถุงหั่นน่ะเพราะว่าเราถือถุงถ้าเฮาก็บ่กล้าถามเพิ่นล่ะพี่น้อง ว่าสิถามอยู่ว่าเธอได้บ่ฉันสิแบ่งให้ก็บ่กล้าถามเพิ่นเนาะแน่เพิ่นบ่แบบว่าสายตาบ่บ่บ่อยากกัน คอนแทคกับเฮานะเฮาก็เดี๋ยวเพิ่นสิอยากเว้านำเฮาบ่เนาะ ไปเมื่อบัดนี้พาเมื่อของแท้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะนี่ <laughs> เห็ดน่ะหลายอยู่อยู่ในรถพุ่น <laughs> ของขอนพุ่นเนาะโอ้ย เต็มอยู่ขอนน่ะก็เลิศเลอ perfect กันละจ้ะไปเจอกันคลิปหน้านะจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้ะม่วนคือเก่ามาผู้เดียวกับม่วนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้า bye bye เดี๋ยวเจอกันคลิปตัดขาเห็ดเด้อจ้ะเด้อสิพาไปตัดขาเห็ดฟินๆแบบเฮ้ยเก็บมาใหม่ๆแล้วก็ตัดขาจังสินะพี่น้องฟินๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ